คุณเคยได้ยินเสียงประหลาดในความเงียบไหม โดยเฉพาะในค่ำคืนที่เชียงใหม่ สายลมพัดเบาๆ พาความเย็นเยือกเข้ามา เสียงจักจั่นแผ่วลง เหลือเพียงความมืดที่ปกคลุมทุกสิ่ง และเสียงนั้น เสียงอิเล็กทรอนิกส์แผ่วๆ คล้ายสัญญาณรบกวนที่แทรกเข้ามาในความถี่ของคุณ ราวกับมีใครกำลังพยายามสื่อสารจากอีกมิติหนึ่ง มันเริ่มต้นเมื่อหลายปีก่อน ชาวบ้านบางคนเริ่มบ่นถึงเสียงแปลกๆที่ดังในหูยามค่ำคืน เสียงวีด คล้ายเครื่องจักรกล คล้ายรหัสลับที่ไม่มีใครเข้าใจ บ้างก็ว่าเป็นเสียงจากดาวเทียม บ้างก็เป็นเสียงจากเสาสัญญาณโทรศัพท์ที่อยู่ไกลออกไป แต่ยิ่งนานวัน เสียงนั้นก็ยิ่งชัดเจน และยิ่งใกล้ตัว ผมเคยได้ยินมันด้วยตัวเอง คืนหนึ่ง ขณะที่นั่งจิบชาอยู่บนระเบียงบ้าน เสียงอิเล็กทรอนิกส์แผ่วๆก็ดังขึ้นในหู ราวกับมีใครกระซิบอะไรบางอย่าง ผมพยายามเงี่ยหูฟัง แต่จับใจความไม่ได้ มันเป็นเพียงเสียงรบกวนที่ชวนให้ขนลุก ต่อมาผมได้พบกับชายแก่คนหนึ่ง เขาบอกว่าเสียงนั้นคือเสียงเรียกของห้วงเวลา เสียงที่ดังขึ้นเมื่อประตูมิติบางแห่งเปิดออก เสียงที่เชื่อมต่อเรากับสิ่งที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจของเรา เขาบอกว่าเชียงใหม่เป็นจุดเชื่อมต่อที่สำคัญ เป็นสถานที่ที่เวลาและมิติมาบรรจบกัน แล้วคุณล่ะ เคยได้ยินเสียงนั้นไหม บางทีในคืนที่เงียบสงัดที่สุด คุณอาจจะได้ยินมัน เสียงเรียกที่มาจากความว่างเปล่า หรือบางทีอาจมาจากอนาคตที่เรายังไม่รู้ตัวก็เป็นได้ ใครจะรู้ บางทีเสียงที่คุณได้ยินอาจไม่ใช่แค่เสียง แต่อาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังค้นหา หรือคำถามที่คุณไม่อยากได้ยินก็เป็นได้